ครับอะไรครับ
ค่าไอโอดีนเนี่ยจะเป็นตัวแสดงว่ามันเป็นค่าดูดซับของกลิ่นของผลไม้มากแค่ไหนอย่างเช่นว่าเราจะเอาตัวอย่างนี้มาบดเป็นผงก่อนแล้วอบไล่ความชื้นนะคะแล้วก็จะมีการใส่ไฮโดรคลอริกเพื่อไล่ซัลเฟอร์แล้วก็จะมีใส่ไอโอดีนเพื่อในการดูดซับแล้วเราสามารถมาไตเตรตกับไทโอซัลเฟตก็คือทำปฏิกิริยาไทโอซัลเฟต
โซเดียมไทโอซัลเฟต
ใช่
ครับ
ก็สามารถจะหาจุดยุติของเขาได้ก็จะรู้ว่าปริมาณของโซเดียมไทโอซัลเฟตใช้ไปเท่าไหร่ความเข้มข้นเท่าไหร่ตัวไอโอดีนใช้ไปเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่ก็สามารถคำนวณออกมาได้
ครับ ก็เป็น activated carbon นะ
ถ้า activated carbon มันจะต้องเป็น
ครับ
double ในการ burn ตอนนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะถ้าเรา
ครับ ครับ
burn อีกครั้งหนึ่งแต่ต้อง burn แต่ต้องไปเผาไหม้ตอน 900 ถึง 1,000 องศา
ครับ
ตามเวลาของเขาก็จะได้เป็น
เป็น
activated carbon
activated สับปะรด
ใช่ค่ะ แต่นี้โดยปกติแค่นี้เขาก็โอเคแล้วไม่จำเป็นต้องทำเป็น
ครับ
activated เพราะว่ารูพรุนมันอาจจะกระตุ้นไม่ดีเท่ากับพวกกะลามะพร้าวหรือพวกถ่านหรือพวกโค้กหรือปาล์ม
ปาล์มกะลาปาล์ม
กะลาปาล์มนี่มีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือว่ามันมีน้ำมัน
มีน้ำมัน ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะนิยมกะลามะพร้าวมากกว่า
ครับครับ
กับพวกโค้กต่างๆพวกถ่านต่างๆพวกถ่านโค้กหรือว่าเป็นพวกบิสทูมินัสอะไรอย่างเงี้ยจะนิยมอันนั้นมากกว่าที่จะทำเป็นถ่านกัมมันซึ่งการทำถ่านกัมมันก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันในการหาค่าไอโอดีน
ครับ ครับ ครับ
number
ครับ
เหมือนกันค่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าอันนี้เป็นระดับเหมือนกับเราทำเป็นมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน
ครับ
ก็คือเป็นอะไรที่ง่ายๆ
ครับ
ไม่ยากแต่ส่วนใหญ่นี่ก็เผามาเสร็จแล้วจะส่งให้เราวัดให้อยู่แล้ว
อันนี้ขออนุญาตเอาไปให้เด็กดูด้วยนะครับที่พูดเนี่ยครับ
ได้ค่ะ
แจกต่อไป
เราเล่ากันที่ชนิดแรกที่มีการค้นพบมากที่สุดในไทย นั่นคือไดโนเสาร์ลำอ่อน ซึ่งเป็นไดโนเสาร์กินพืชที่รู้จักกันในนามพวกมีโอที่ชิ้นนี้ก็เป็นเพราะเราขุดพบซากกระดูกซึ่งมีอายุกว่า 130 ล้านปีมาแล้ว ที่ถูกเรียงแถว นอกจากภูดินแล้ว เรายังพบซากซอโรพอดที่สมบูรณ์มากในกลุ่มภูข้าว จังหวัดกาฬสินธุ์ที่นี่เมื่อขุดไปเรื่อยๆยังพ ฟอสซิลอีกมากมาย บางชิ้นยังฝังอยู่ในชั้นหินต่อเนื่องไม่มีสิ้นสุด เรายังพบฟอสซิลพันธุ์ซอโรพอดที่เทือกเขาภูพานจังหวัดกาฬสินธุ์กระดูกสันหลังซอโรพอดที่ภูผาโมงกาฬสินธุ์ที่รู้จักกันดีในนาม T-Rex โอ้ยหายากมากครับ แต่ทุกคนเมืองไทยเราก็มี แถมยังอาจมีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกด้วย เราจึงตั้งชื่อว่าสยามโนไทแรนัส เพราะมีพบซากกระดูกสะโพกและต้นขาที่ภูเวียงเจ้าคำ เอาใครมีสูตรก็เรียกเอามาคืนนะครับภูมิในประวัติศาสตร์ที่มีอายุกว่า 300 ล้านปีมาแล้ว ยังมีร่องรอยของซากไดโนเสาร์อีกกลุ่ม พวกที่มีกระดูกเชิงกรานและนก นั่นคือไม้ขวาในจังหวัดชัยภูมิ เราพบเฉพาะขาข้างขวา แต่มีรอย ฟอสซิลไดโนเสาร์อีกอย่างที่มีอยู่มากมายคือ รอยเท้าของชั้นหิน ที่ภูเวียงเราพบรอยเท้าของไดโนเสาร์ขนาดใหญ่กว่า 60 รอย มีอายุกว่า 140 ล้านปีมาแล้ว ที่ภูหลวงจังหวัดเลย เราพบรอยเท้าของคาโนซอร์จำนวน 15 รอย ในอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม เราพบรอยเท้าไดโนเสาร์ขนาดเล็กเต็มไปหมด ที่อำเภอเขาวงกาฬสินธุ์ก็มีรอยเท้า ที่เขาใหญ่ในจังหวัดปราจีนบุรีก็มีรอยเท้า โอ้ยครับไปกันเถอะครับ ร่องรอยของไดโนเสาร์เหล่านี้ล้วนที่ใส่อยู่ในรอยเหล่านี้ต่างสูญพันธุ์ไปหมดสิ้นยังมีการเคลื่อนไหวเหมือนขั้นอดีตกาลเพียงแต่ช้าบ้างเร็วบ้าง